โอเคครับท่านผู้ชมก็มาพบกับไอ้หนุก Channel กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็พบกันในวันที่ฝนตกรำไรนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านแม่เฒ่ากันนะครับ ทุกคนนี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็มี challenge มาให้คุณยายเล่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนแม่เฒ่าเล่น TikTok นะครับ อืมนี่นะครับเขาเขาจะเป็นดาว TikTok เลยนะครับ นี่เลยครับน้องอ้วนนะครับ มาดูกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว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 นี่ครับ สวัสดีกล้องหน่อยครับ bye bye ก็ได้ครับ bye bye หน่อยครับนี่นี่ bye bye แบบนี้ครับ เอาคุณแม่เฒ่าเขินอยู่นะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาสอนแม่เฒ่าเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูคลิปคลิปที่แม่เฒ่าเราเล่นไปนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ดู
ลูกเสือก็ไม่จับมือขวาแต่ถ้ายื่นมือมาให้มาจับมือเราเชดโด ตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอเอาเรื่อง ต้องบังคับต้องใช้รีโมทแต่ถ้าเธอไม่อยากโสดก็ใช้เรานี่
เชดโด
ลูกเสือก็ไม่จับมือขวาแต่ถ้ายื่นมือมาให้มาจับมือเรา
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ แป๊บนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนแม่เฒ่าเล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่เฒ่าทำหนึ่งคลิปนะครับ ถ้าแม่เฒ่าทำได้หนึ่งคลิปถือว่าสุดยอดมากครับทุกคน โอเคครับ โอ้ทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มกันนะครับ โอเคครับ take หนึ่ง action ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้แม่เฒ่าเล่นใน iPad นะครับ เดี๋ยวผมจะให้แม่เฒ่าเล่นอันนี้นะครับ เป็นเสียงคนพาลนะครับขอที่พูดว่า ไหนลองพูดกาญจนบุรีนะครับ โอเคครับ เราจะเอาเสียงนี้เลยนะครับ เออ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนแม่เฒ่าเล่นกันนะครับ ถ้าแม่เฒ่าเล่นคลิปนี้ได้ก็คือถือว่าสุดยอดมากนะครับ คือเพิ่งสร้าง TikTok ใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมไปเอ่อ follow ติดตามเลยนะครับ นี่เลยครับ TikTok อันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนแม่เฒ่าเล่นกันนะครับ มาครับ พร้อมไหมครับ พูดไหมครับ พูด ไม่พูด ตอนนี้แม่เฒ่าเขินอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวตอนแรกผมต้องพูดก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าต้องถ่ายกับอันนี้ด้วยนะครับ ยุ่งยากครับ เอาเดี๋ยวไม่เท่า ทำอะไร กัดเล็บไม่ท่าทำทำมือไปนี่ทำมือไปนี่ เต้นเอามือมาชนกันเดี๋ยวนี้คือว่า เอามือเออเออเอานี่เอานี่เอามือมาชนวันนี้ทำมาตัดเล็บทำมาตัดเล็บริวก้าคนเล่ทั่วโก้ยริวอ่ะ นี่ทำทำมือวันนี้ทำมือกิ๊บกิ๊บวันนี้จะพูดตัดเล็บหนึ่งสองสาม ตัดเล็บตัดเล็บพูดกันหนึ่งสองสาม ตัดเล็บ เอาพูดละ
ได้แล้ว
พูดว่ารีบตัดรีบไปอยู่แล้ว
รีบตัดรีบไปอยู่แล้ว
เออ
อย่าฟังได้นะ
เออ เอาไม่ได้พูดว่าคนมันไม่อยากอยู่นะ หนึ่งสองสาม
คนไม่อยากอยู่
เฮ้ยไม่เท่าดับเโอ้โห ทุกคนตอนนี้ iPad แบตหมดครับ ขออนุญาตไปชาร์จแบตแป๊บเดียวนะครับ ไปชาร์จแบตแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนชาร์จเต็มนะครับ เดี๋ยวมาต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปชาร์จแบตมาแล้วนะครับ แบตได้โคตรเยอะเลยครับเรื่องสี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่ากว่าเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมถึงตอนที่พูดว่า เออ รีบตัดรีบไป เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบไป
ซึ่งไม่ต้ามือพูดว่ารีบตัดแล้วก็รีบไปที่ไม่ต้าพูดว่าเออวันนี้นะยาวๆเลยนะหนึ่งสองสามจะรีบไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เออมีสิ่งกีดขวางอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้เมมก็เต็มนะครับ ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับมาดูนะครับ นี่โคตรเท่เลยทุกคน
ทำอะไร ตัดเล็บ เดี๋ยวฉันตัดเสร็จฉันก็ไป ไม่ต้องไล่ รีบตัด รีบตัดรีบไปอยู่แล้ว คนมันไม่อยากอยู่อะ ใช่ รีบตัดก็รีบไป
โอเคนะครับ เท่านั้นพอนะครับ เดี๋ยวมาดู เออ เออ เดี๋ยวไปดูคลิปจริงกันเลยนะครับ ไป
ทำอะไร ตัดเล็บ เดี๋ยวฉันตัดเสร็จฉันก็ไป ไม่ต้องไล่ รีบตัด รีบตัดรีบไปอยู่แล้ว คนมันไม่อยากอยู่อะ ใช่ รีบตัดก็รีบไป
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปที่ผมถ่ายกับแม่เท่านะครับ ผมจะมาปั้นแม่เท่าให้เป็นดาว TikTok ครับ อืม ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับ ไม่มีสาระเนื้อหาอะไรนะครับ ช่วงนี้โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากแม่เท่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ อืม ใช่ไหมน้องล้วน เช็คแง่หน่อยครับ จับมือหน่อยครับ นี่ครับ นี่นะครับ น้องล้วนฟันธงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดอะไรครับ กดเลยครับ พูดสิครับ พูดนิดหน่อยครับ กดไลค์
กดเลย
กดแชร์ กด subscribe พูดเลยครับ พูดหน่อยครับ พูดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด
กด
subscribe
ตัดไป
โอเคครับ ทำมือเยี่ยมเลยครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ